มันเป็นจังใดก็ได้สตาร์ท
นี่นี่นี่ดัง
ฟังเสียง ไปก็บ่ดังกับปกติเด้
เอานี่แหม่ มันดังแค่แค่ นั่นเห็นว่า
วิเสียงวันเวสตาร์ทเป็นหยังดอก เสียงเครื่องเงียบเลยงั้นบ่
บ่ เงียบแล้ว
ตั้งแต่เฮ็ดไปงวดก่อน
เงียบเงียบเงียบ
ปีหนึงเลยเนาะ
ปีหนึงแล้วครับ
เปลี่ยนนักเทื่อว่ามันเครื่อง
ท่านได้เปลี่ยนครับแล้วเราค่อยได้ขี่
เอ้ยเปลี่ยนให้แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บทุนทรัพย์ก่อน
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกล่องเครื่องเปลี่ยนหน้าหม้อน้ำนี่แม่แล้วเนาะ ซีลปั๊มน้ำเขาก็เปลี่ยนไปละงวดว่าหั่นนี่
ฟังเสียงกันไหมอะนะ
เอาไหม
นั่นเสียงวันนี้แต่ดัด
เออเสียงวันเวดีดดีดซ่าสร้างมันแล้วเนาะ
มันที่ขาดนะน้อยอะมันน็อตสามตัวเก่าอยู่เด้อ
อีกแล้ววะเอาอีกแล้ววะน็อตแท้ยังสิขาดอยู่น็อตแท้เพิ่นก็หัวหลวมๆดอกแนวได้ดอกอู้ ละพอได้ขี่ดอก